แต่ว่าเขาก็สิขายไปจังเนาะ
ฮะ
เหลือแต่โค้งก็สิขายใช่ตีนเล็กครั้งหนึงนะ
โยกขายแล้วนะมา
ขายอีกแล้ว
เอาไปติดชิงขายแล้วนะมา
โอ้ขายหมด
ตั้งบ่ได้ให้ยังหยังเนาะ
พักผ่อนเนาะ
เดินทางมาเนาะ คือว่ามีอยู่แต่
อ๋อ หนุ่มรัน
นอนพักผ่อน
หนุ่มรันพักผ่อน
ไปห้องลงที่เรา ไปดูแล้วมาคุยกันอยู่ที่ได้เจ้ากันละไอ้นุ่มปอพ่ออยู่นะ
ครับไอ้หนุ่มปอพัก
แป้งไปใช้เดี๋ยวนี้
จักไปเช้า
โอ้
บ่เห็นเลย
บ่เห็น
โอ้
บ่แม่นบ่เป็นโลกาลำนา
บ่จักข่อยอย่าไปโลกาไปนำแม่ข่อย
หันดี
โอ้
เราอยู่นะ ไป
ไปเนาะหนุ่มน่ะเนาะ
ไปแล้ว
ชาวบ้านเพิ่นเล่าว่าผู้ซื้อจากรถไถเพิ่นเล่าว่าหนุ่มปอขายรถไถบ่
ขายเลย ได้ได้เยอะ
ไถให้กู
จักกูคือเมื่อไหร่
สึกลัน หนุ่มได้ไหม
อ้าวแสดงว่าเจ้าบ่ได้ฮู้นะบ่นี่ เอาแล้วอ้ายจะตกใจ
มันตกใจบ่ฮู้เลย สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุขคนสุหมอกสุบอนยังอยู่เฮือนของหนุ่มเลิงคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ หรือว่ามาหาหนุ่มเลิงแล้วสิไปถามเรื่องของสามหนุ่มพี่น้องเอ้ยเปิดโปงเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยหนุ่มเลิงฮู้ไปพี่น้องโอ้ลายใหญ่ห้างมาพังนำกันพี่น้องเอ้ยเรื่องของสามหนุ่มเป็นอะไรคือว่า
ติดยาเนาะ
กะโลกกะเลียแท้หั้นนะพี่น้องเอ้ยขายจักรถมันมาดเป็นล้านพี่น้องเอ้ยป๊าดโต
ย่างไปโลด
เป็นไงเหี้ยหนีแทบไม่ทันกินหนุ่มหำมาเป็นอะไรนะฮะ
ผู้นี้แหละที่ว่าจุดเตียงน้องจอยนะ
โอ้แทบหนีแทบไม่ทันไปหนุ่มเลิง
ไปลัดเด้อ
โอ้เจ้าสิรัดไปนี่เนาะ
เจ้าจะรัดนี่วะเดี๋ยวเขาก็เปิดคลิปมันครับ
ไปไปไปคอยจีโค้งไปทางนั้นเนาะโอ
แม่ครับที่รถโค้ง
้ เจ้าจะพาเขาไปดิเขาไป
ภาพขึ้นก็ได้ตอนนี้กำลังใช้หนุ่มเลิงพาไปบุกเพื่อนสามหนุ่มหลังจากที่ขายรถไถแล้วสบายดี
หาไป เขาบ่ให้เจ้าบ่
สวัสดี
ไป
สบายดีสบายดี
เจ้าย่างลัดไปนี่เลยเด้อ
บ่ให้ดอกไปเนาะ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยหนุ่มเลิงพาไปเลย
นี่พี่น้องเรือไอ้โค้งบ้านมีรถไถก็ได้
ขายมันมาดเนาะพี่น้องเอ้ย
พากันมากพี่น้องเลย
โอ้ขายเมื่อวานนี่รถไถไถหน้าได้อยู่ก็ขาย
เรือเขารถไถนะ
โอ้แต่ว่าเขาก็สิขายไปจังเนาะ
ฮะ
เหลือแต่โค้งก็สิขายใช่ตีนเล็กครั้งหนึงนะ
โยกขายแล้วนะมา
ขายอีกแล้ว
เอาไปติดชิงขายแล้วนะมา
โอ้ขายหมด
ตั้งบ่ได้ให้ยังหยังเนาะนี่
บ่ให้เรือหยังได้ขายเบิดพี่น้องเอ้ยเป็นเล็กเศษก็ขายเบิดพอได้
โอ้หนุ่มแล้ว
ไปพี่น้องเอ้ย อ๋อโตพุ่น หนุ่มเลิงพาเข้าพี่น้อง
ไปทางไหนก่อน
อ๋อ
เรียกว่า อยู่แล้ว
เอ้า
สบายดีบ้างโอ้พ่อบ่เลยนะ
พักผ่อนเนาะ
อ๋อ เดินทางมาพี่น้อง คือว่ามีผู้อยู่แต่
อ๋อ หนุ่มรัน
ในนั้นพักผ่อน
หนุ่มรันพักผ่อน
ไปฮ่องกงคือเก่า เดี๋ยวเกิดทาง ไปดูแล้วมาคุยกันอยู่ที่ได้เจ้ากำลังไปนุ่มปอพ่ออยู่ไหน
ไอ้หนุ่มปอพักผ่อนเนาะ
ลูกปอต้องพ่อมันนะ
อ๋อติดต่อ หนุ่มแป้งนี่ย่านไปรับหน้าอีกบ่นี่เนาะ
แล้วรับโลก้า
โลกา
โลก้ารับจ้าง
โอ้โลการับจ้างเห็นเล่านี่ขยันเนาะ
ไปกับมือเด้
ไปคู่มือบ่เอาแล้ว
โดย
มาอูมา ถ่ายมา นั่งใกล้กันนี่ ถ่ายพลาดนี่
นั่งใกล้กันดีกว่า พุ่นพุ่นพุ่นแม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 ่น
เฮ้ย มาไปท่าแล้วเนาะพ่อลูกแพทย์
แม่นสองหนุ่มอยู่ใกล้กัน
ถาม ตรงๆเลยได้บ่าในคอยบ่อ้อมค้อมได้ เด้อ
เจ้าถามดังเลยได้
ถามลังหน่อยได้
บ่ให้ถามดังบ่เดี๋ยวนี้ นุ่มแป้งไปใช้เดี๋ยวนี้
จักไปเช้า
โอ้
บ่เห็นเลย
บ่เห็น
โอ้
บ่แม่นบ่เป็นโลกาลำนา
บ่จัก
ข่อยอย่าไปโลก้าข่อยนำแม่ข่อย
หันดี
โอ้
เราอยู่นะ ไป
ไปเนาะหนุ่มน่ะเนาะ
ไปแล้ว
หนุ่ม รันกับหนุ่มปอยังบ่ไปมานี่ เอาข้อยสิขอถามอีกเรื่องหนึง ก็คือข้อยได้ยินทาง ชาวบ้านเพิ่นเว้าว่า ผู้ซื้อจักรรถไถเพิ่นเล่าว่า หนุ่ม ปอขายรถไถบ่
ขายเลย ได้ ได้เยอะ
ไถไม่ถูก
จักกูคือ เมื่อไหร่
ตึกลัน นุ่มได้ไหม
อ้าวแสดงว่าเจ้าบ่ได้ฮู้นำบ่นี่ เอาแล้วอ้ายจนตกใจ
มันตกใจบ่ฮู้เลย ถ้าเจ้าฮู้เจ้าสิให้ขายบ่
ไม่ขาย
บ่ให้ขายรักษาไว้
เอา
สมบัติของแม่
แสดงว่าข้อยถามอยู่นี่ตกใจวาบรถเพิ่นน่ะเนาะ
ตกใจแล้ว
นี่ละข้อยจึงอยากมาถามเจ้าว่าข้อยละคิดว่าเจ้าน่ะร่วมมือกันแท้บ่ได้แม่นเนาะ
บ่
เอาแล้ว
อ๋อโต อึ้งเลย
อึ้งเลยบาดนี้ แสดงว่าหนุ่มแป้งก็บ่ทันฮู้นี่เนาะ
โดย
แสดงว่าบ่ได้ไป
บ่
เอาแล้วบาดนี้ เงินเพิ่นก็บ่ได้ปั่น พ่อลูกแพทย์เอ้ย
อืม
ມັນໄດ້ຖອນຫາຍໃຈແລ້ວ ເຮັດແນວໃດຈັ່ງຊິໄຖ່ຄືນໄດ້ບາດນີ້
ปลาเร็วแหละ
เนาะ
เอาเลย
มีเงินเนาะ
มีเงิน
ເອົາປາເລີຍນັ້ນໄດ້ລົດຈັກລົດໄຖບັກໃຫຍ່ໄປຂາຍລ້ານດຽວ
ค่อยอยากเอาต่อ
ຮອດບໍ່ລ້ານ
ฮอตเนาะ
ถามลาวบ่
ไอ้เชกมันบอก
เออไอ้เชิกเป็นผู้ซื้อเป็นผู้เว้าเลย
ไอ้เชกมันชื่อ
เออคันสมมุติว่าเรามีเงินไปไถ่เอาเราแล่นขึ้นฮอด2 ล้านพู้นแหล้วเนาะ
โดย
ค่าเราซื้อไว้
ไปซื้อทูบเราใครแพง
ซื้อถือขายแพง
โดย
คันเราบ่ซื้อผู้อื่นมาซื้อแฮง
แพงแล้ว
แฮงบ่จักบ่นำเนาะ
โดย
แพงแล้วเลยอะนะ ถือว่าเราซื้อไว้ถ่าได้นะ เนาะ
โดย
ซื้อไว้ถ่ามาไถ่เอา
นี่ล่ะข้อยจึงบุกมาถามเจ้ามานี่นะ
มาถามจากปากหนุ่มลัน
กินข้าวกินน้ำแล้วจ้ะมื้อนี้
กินแล้ว
โอ้ ครับก็ แก้ไขนะได้บาดนี้เมื่อเป็นแบบนี้พ่อลูกแพทย์
บ่ฮู้คือกันแล้วข้อยก็ต้องถามหนุ่มลันปรึกษาหนุ่มลันแหล้วผู้เป็นอ้ายใหญ่หมู่ อ้ายใหญ่ก็บ่ฮู้ซัก
อ้ายใหญ่บ่ฮู้ซ้ำเขาบ่บอกซ้ำเนาะ
โดย
เงินก็บ่ให้อ้ายใหญ่นำปา
เงินก็บ่ได้ให้อ้ายใหญ่ซ้ำ
ดโต ผู้น้องน้อยบัดไปโลกาลำนารับจ้าง
ผู้แต่งน่ะเนาะ
ผู้แป้งนะ
ไปกับเอื้อยตีบ่
ไปแม่ ไปตียันไปดำนาซอย ในชาวเพิ่น
โอ
โอ
อยู่บ้านละเก่
้
้
ง
คาล่ะข้อยแบบนี้บ่ปรึกษาไผเนาะ
โดย
ก็สิปรึกษาเจ้าแน่ว่าเจ้าสิให้ขายหรือบ่หรือว่าแนวใด
อ้ายใหญ่เนาะ
อ้าย
ในฐานะเป็นอ้ายใหญ่
แม่ คันสิไปเอาคืนก็บ่ได้แล้วเงินยันใช้เบิดแล้วเนาะ
โดย
ไปไทยแล้วทางไทย เจ้าสิกล้าถามบ่นี่ บ่กล้าถามเนาะ
ถามแล้วเนาะ
บ่ แล้วเขาก็บ่ปากเขาบ่บอก ขายรถขายหยัง
อยู่ทำนี่เนาะ
ทำ
เคยฮู้เนาะเขาว่านี่
ถามก็บ่ปากบ่บอก
เจ้าก็บ่ได้สงสัยหยังเนาะ
บ่
ปัดแต่ตั้งอยู่ไผอยู่มันน่ะลินี่เนาะ
อยู่ไผอยู่มันเนาะหนุ่มลันก็ได้
แล้วบาดนี้เนาะยังแต่โค้งมันบาดนี้จักมื้อไหนล่ะสิอยู่ไปขายเนาะ
ไปแล้วไปได้แล้วไปแล้ว นี่มันหนัก
<laughs> จ้างมันน่ะเอาไปแล้วเนาะ
นี่จากมันใช่หล่อมันชุกมันง่ายดอก หนักยัง เราก็ฉลาดเนาะเราหั่นไปจิตไปชิดไปเฉดไปชิ้นไปชิ้นนะออก
โอ้หันออกบ่
หั่นออกไปชิ้นไปชิ้นนะ แล้วมันก็เบาปะนี่รถ
อืม
หั่นหม้อน้ำมันแล้วก็ หม้อที่ใส่น้ำมันมันออก
จักหน่อยโค้งมันน่ะมันจะ ติดขายให้เวียดค่อยว่าบาดนี้
แล้วก็เบรกมันก็หั่นออกมันเป็นชิ้นออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเด้
แล้วกันบาดนี้หนักใจพอสมควรหนุ่มลัน
เราไปยืมเจวานนี่ก็เห็นยืมเจ นำเชิกนะ
หนุ่มลันคิดหนักตอนนี้ เนาะพ่อลูกแพทย์
แม่น
พอแล้วเรามาแบ่งอ้ายแบ่งน้อง
ข้อยละว่าจะมาแบ่งเอาได้
ผู้เดียวเนาะ
บ่ได้บอกไผได้เราเห็นเนาะ
บ่ใช่
ผู้เดียวเลยแล้ว
เดี๋ยวหมูได้ไปอยากบ่เนาะ อยากหมูได้อะไรนี่
ได้มากี่ตุ้มนะ
บ่อาหารกินยังกินนะ กินน้ำบ่
ข้าวได้หนึ่งแล้วบ่มันนี่
อืม
หรือเบิดแล้วข้าวก็ได้
มื้อหนึ่ง
ยัง
ใครอยู่ซะ
เขายังอยู่
แต่บ่ได้หนึ่งซื่อๆเนาะ
แม่น
ในเมื่อเป็นแบบนี้จะแก้ไขไปได้พอลูกแพทย์
บ่รู้คือกันเด้พ่อลูกแพะก็ได้ ลูกแพะครับ อันนั้น
แล้ว ทางพ่อแม่ได้สิฮู้น่าสิฮู้แล้วบ่เรื่องรถไถนี่
บ่ฮู้
น่าสิบ่ฮู้เนาะ อ๋อแต่บัดเรากลับมาจากเฮ็ดไร่ใส่นาได้บาดนี้เฮ็ดแนวใด
เฮ็ดแล้วบัด
จักแล้ว
สิบ่ได้ซื้อใหม่ สิหาเงินมาแต่ไสเพื่อซื้อรถไถจุบอีก ราคาแพงเด้บัด ขายล้านเดียว ป๊าดโต บ่หมด
อึ้งเลยบ่
โยอึ้งเลยหนุ่มลั่นแห่งจนตกใจไปถามทำอิฐเนาะ
ตกใจแล้ว
เราบ่คิดว่าน้องสิ เป็นแบบนี้
อืม
หนุ่มปอก็ย้านบ่ฮู้เรื่องครับผู้น้องลาน่ะเนาะหนุ่มแป้งน่ะ
หนุ่มแป้ง
แป้งนะ
แสดงว่าอันนี้งาบผู้เดียว เนาะพ่อลูกแพทย์
แม่น อยู่นำกันบ่ได้เว้านำกันบ่
บ่
อยู่ไผอยู่มันเลย
โดย
อืม
อยู่ไผแล้วค่ะอยู่ว่าอยู่มัน
อืมบ่ค่อยปากบ่ร้อนกันเนาะ
มันได้ปากนำกันนะ
หากบ่ได้ร้ายได้เครียดกัน
มันได้เครียดกันมันได้ชังกันมันได้ปากนำกัน
ครับอยู่ไผอยู่มันน่ะสบายเนาะ
อยู่ไผอยู่มันสบาย
อืม
แต่มีเรื่องมีราวแล้วมันอาย
อื
หมู่อายบ้าน
โยแม่นอยู่ดอกมันหักเบิดของตัวเองพ่อแม่เนาะ
โอ้เฮียเฮีย
นี่ก็ว่าคนบ่คิดนั่นน่ะ
เอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้นอีก เอาชุกขึ้น โอ้ยเอาลงอีก โอ้ยเจ็บเจือ โอเค
อืม
เจ้า
ถือว่าหนักใจได้เป็นแบบนี้เนาะ
แม่น
หนุ่มเรื่องก็ ค่ำแล้วบ่ฮู้ข่าวว่านี่ เจ้าเฮ็ดได้จังฮู้ข่าวซะว่านี่
เจ้าเห็นเหตุการณ์อยู่บ่บัดนี้
ก็เห็นว่านี่
เจ้าเห็นเพิ่นมายุ่งเอา
มึงเอาแล้วก็ ไปนาแล้วก็เห็น
เจ้าบ่ได้ทักแม่นบ่
เจ้าก็บ่ห้ามอีก
ห้ามยังของเขาเนาะ
ยันเขาตีเนาะ
ยังเขาตีอยู่หาให้
อื
ของไผของมันมันห้ามนะไปขายนะ
ม อ๋อ โต
ใหญ่ล่ะ
ใหญ่เลย
เอาแล้วหนุ่มเริงก็บ่กล้าห้ามล่ะ บ่แม่นของเราเราก็บ่ห้ามแหล้วเนาะ
เพิ่นไปเอาของเจ้าขายเจ้าห้ามอยู่เนาะ
ห้ามอยู่ของข่อย
อืม
ของเขาคิดเขาคอยขาย
อืมๆ เป็นหยังแซ่อันนี้
ห้ามบ่ได้เลย โอ้โหบ่ได้เลย แล้วเขาแวงเขาโวยังบ่พังนะ
อืม
อืมๆๆ คาทั้งมวลในเมื่อเป็นแบบนี้เนาะ
โดย
คาทั้งมวลอึ้งทั้งมวลเลย แบบนี้
โอ้ แสดงว่า ผู้น้องกับผู้อ้ายโคกๆนี่บ่ฮู้
บ่ฮู้
ฮู้แต่ผู้เดียวนั้น
ฮู้ผู้เดียวแล้ว
หนุ่มลั่นอึ้งเลยว่าบ่จักแนวสิเฮ็ดเลย
เงินก็บ่ได้แบ่งเนาะ
เงินกับน้องบ่แบ่ง
หนุ่มลั่นแล้วสิกล้าบ่ถามนำน้องเลยบัดนี้ บ่กล้าถามนำน้องเลย
สิถามเพิ่นอยู่บ่นี่
บ่
ฮะ
บ่ถามเลยบาด
บ่ถามเลย
ย่านลาตีบ่
เจ้าย้านลาวบ่หรือว่าใด
บ่ บ่พอ
บ่ย้านนะบ่ถาม
แพงเนาะนะแบบว่า
แพงนะเนาะ
แพงน้อง
คันเป็นเจ้าเจ้าสิถามบ่ บ่ถามเพื่อนเจ้าก็ได้
ก็ถาม
อืม
สิถามเพื่อหยัง
แบ่งกันแบบนี้ติ
เออเอามาแบ่งกัน
แบ่งเขาแบ่งเลย
อืม
จะได้ก็หาขายเองเนาะ
พอไป
หาใคร
เออ
เห็นไหม
เจ็บหัวใจ
น้ำรุด
นี่แหละหาขายเองว่ะ
เป็นหยังบาดนี้
กระเพาะ
บ่ม้ามรุดม้ามรุด
สภาพเจ้า
เอ
บ้านไหนบ่ได้
อโต พิลึกเนาะ เพิ่งสินั่นได้นี่ แปลว่าเอ้าหนุ่มลั่น สมมุติว่าเจ้าได้นั่นได้นี่มานี่ก็
หัวใจเป็นหยัง
โอ้หัวใจ
หนุ่มปอนี่ก็ถามเคยถามเจ้าอยู่บ่
ปิ้นปิ้น
สมมุติว่าเจ้าได้เงินได้หยังมานี่
บ่
บ่เคยว่ามาแบ่งกันบ่บ่
โดย
อ๋อต่างคนต่างหาใช้ไผใช้มัน
โดย
อ๋อโต อึ้งเลย หาใส่ไผใส่มัน อยู่นำกันนอนไผนอนมัน
บึ้งเลยบ่พ่อลูกแพทย์
แม่น นอนไผนอนมัน ได้เงินมาบ่ได้แบ่งกันเนาะ
บ่แบ่งไผได้เนาะ มีแต่ว่าข้อยอยากแนะนำเจ้าแนวนี้หนุ่มล้านเด้อ คันว่า10สิบ่ถาม20สิบ่ถามก็คอยถามน้องแล้วถ้ามันยังเหลือเจ้าก็แบ่งมาไว้เนาะ
แม่น
เผื่อพอได้ซื้อแนวกินแนวอยู่เนาะ
โดย
ปลาแดกแป้งนัวเนาะ
ใครกว่าได้บ่ถามจักดีนะคนเฮาอยู่นำกันเด้ ทั้งที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขอ้ายน้องตัวเองคิงๆเนาะ ควรถามถ้าในความคิดเห็นของข้อยได้
ถามมันแล้ววู้ขึ้นเด้จ้ะ
แล่นแล้ว <laughs> ต้องถามว่าเป็นจังได๋คือว่าได้ข่าวว่าขายรถถามแบบนี้นะคันว่าเงินยังเหลือก็มาปันแน่ เนาะ
บ่
หึ
ใช่ผู้เดียว อันนี้เด้จ้ะ
<laughs> บ่ว่าแล้วเนาะ เจ้าก็ลองถามเบิ่งเพราะว่าของเพิ่นบ่แม่นของลาวผู้เดียวนะมันเป็นของมูลของพ่อของแม่ เนาะ
แสดงว่าเราบ่ได้คิดสิให้เจ้าเลยเด้นี่ บ่บอกไปเลยปิดบังเป็นความลับ
รู้สึกอยากให้บ่ถามความรู้สึกอีหลี
เสียใจบ่ที่น้องเฮ็ดแบบนี้
โดย
เสียใจ
เราอยากให้จนเราปากบ่ออกเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
จักให้น้องอยู่บ่
บ่ให้
บ่ให้
บ่ให้บ่ได้อยากให้น้อง อีตนน้อง น้องหิว น้องก็เลยขายว่ะ
อืม หิวหยังอะน่ะ รู้เหตุผลบ่ บ่รู้
หิวซื้อหั้นซื้อนี่กินนั่นแหล้วคนแบบว่า
ซื้อของจำเป็นบ่
ของจำเป็นนั่นแหล้วบ่มีเงิน
<laughs> นั่นหิวซื้อของจำเป็นน่ะเนาะ
เออ เออเนาะ
ถือว่าอุกพอสมควรบ่
แม่น เติบหนึ่งได้ข่อยว่ะ
ถามจนเราตื่นเนาะ
แม่นจนตื่นเลยเราก็จนอึ้งเลย
เป็นไง <laughs>
ที่นี่นะเข้าไปนุ่มปอจนทั้งตัวบ่ถูก
เป็นหยัง
นุ่มปอแล้ว
เดี๋ยว ตะย้านลี
ฮะ
ตะย้านบ่
อือ เฮาแล้วอยาก
สุพอได้ย้านเราเนาะ
ย่านเราจับไปขาย
เราเคยขายบ่
อุกใจนำ มีแต่ว่าแล้วแต่เจ้าตัดสินใจเว้าเพิ่น จากคำแนะนำของข้อยเนาะแนวใดก็ให้ถามเบิ่งเนาะพ่อลุงแพทย์
แม่น ถามเบิ่งน้องค่อยถาม
แม่นคอยถามแล้วเราก็บ่ได้ให้นะ
ถามแฮงน่ะสิวู้ขึ้น
คอยถามเบิ่งคัน ใช้เบิดแล้วก็แล้วไปคันว่ายังก็ปันเอา
แม่น
จัก40 50อย่างบ่ได้แท้เงินเป็นล้านเนาะ
แม่น จักแสนจักใด
อืม
แล้วก็เจ้าก็ปันน้องนำอีก
น้องชายหล่าเนาะ
น้องชายละ
เราก็ไปดำนาแล้วเด้
แล้วก็ไปดำนางบๆๆๆอยู่
คือว่าอันนั้นน่ะ บ่ธรรมดาฮู้จักหาเงินหมอนี่ฮู้จักแต่ขายเนาะ
แม่น จักแต่ขาย
ใดกับหมอนี่บ่ขาย
ก็
นั่นแหละจังว่าหมอนี้
เว้าง่ายๆผ่านอย่างเดียว
โดย
เออ แล่นกับเพิ่นขายนะ
โดย
แล่น
เออ
เล่น
แล่นในไสน่ะ
หมอแป้งได้แล่น
เล่นหมอแปลงได้แล้วเราก็ขาย
เออ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ได้ปันกันบ่
โอ้แล้วหมอแป้งได้ตีเนาะ
ไปอะไรที่ เพิ่นนอนเนาะหมอแปลงนอนเพิ่นผูกไว้ เพิ่นลักไปขาย หมอแปลงลูกแม่หาย หาเรียนไปเห็นเนาะ หายช่องตามต้นไม้ก็ไปเห็นเนาะเราปลูกเพื่อนกันเราขาย
อืม เห็นได้อย่างได้แล่นน่ะ
แต่ไปหา
อืม
เออมันเป็นคนลุคนมั่นเนาะไปหานั่นหานี้
อืม
ขาย
มาอันนี้ทื่นเนาะ
อันนี้ทื่นผ่าน
อยู่เสียงคนผ้าได้ เสียงคนผ้าละ
จันโอจับ
อยากพี่น้องเนาะ ทางทีมงานกัน
ได้ยินเสียงคนพากย์เลย
เอาบุกบ้านพี่น้องเนาะ
ลุกแล้ว
ลูกโลดเราเอาลิ
เว้าอีหลี
เอามีแต่ว่าให้หนุ่มลั่นน่ะเข้าไปอันล้มกันกับน้องค่อยล้มกันเด้อ
โอ้
วันนี้ค่อยก็
อย่าพาล้มเลย
หืม
แบบให้น้องใจเย็นก่อน
เอาพี่น้องน้องบ่าวนี่จะตกที่
พูดว่า
โอ้แปะแปะอยู่
อ่ะโอเคขอบใจหลายๆหนุ่มลั่นสบายดีสบายดีหนุ่มเรื่องไง
สบายดี สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะ ป๊าดติโต
ไก่ที่ว่าปัดตะรถดัง
รถดัง ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นก็เป็นแนวนี้เด้พี่น้องเอ้ย